จะต้องถอดชิ้นส่วนอุปกรณ์ออกจากรถให้น้อยที่สุด เพื่อไม่ให้เป็นภาระในเรื่องของการเก็บ เมื่อทำพื้นนะครับพื้นที่นอนขึ้นมาแล้ว ยังต้องสามารถที่จะนั่งโดยสารได้ 3-4 คน โดยที่ ไม่ต้องยกชุดพื้นที่นอนเนี่ยเข้าๆออกๆ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านไร่พอเพียงนะครับ จังหวัดสระบุรีเมื่อคืนมานอนที่นี่คืนหนึ่งมาทดลองนอนพื้นที่นอนนะครับ หรือว่าตัวแคมเปอร์ที่ DIY ขึ้นมา ก็ถือว่า น่าพอใจนะครับ ถือว่าโอเคกับชุดพื้นที่นอนที่ทำขึ้นมาชุดนี้นะครับ เป็นงาน DIY แบบง่ายๆนะครับ รถผมเป็น Pajero ปี 2014 รถรุ่นนี้นะครับ การพับเบาะของเขาเนี่ย เบาะแถวที่ 2 จะพับแบบตลบไปอยู่ด้านหลังของเบาะแถวแรก เบาะแถวที่3นะครับจะพับพนักพิงลงนะครับ ยกฐานเบาะขึ้นพับพนักพิงลง ซึ่งเมื่อพับเบาะแถวที่3นะครับ พื้นรถด้านหลังเนี่ยจะค่อนข้างเรียบเลย ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็เลยลองทำพื้นที่นอนแบบง่ายๆ ใช้แผ่นไม้ตัดเข้ารูปกับพื้นรถ ลองนอนดูแล้วติดตรงที่ ระยะความยาวด้านหลังนี้นะครับ ถ้าไม่ถอดเบาะแถวที่ 2 ความยาวจากเบาะแถวที่ 2 ถึงท้ายรถเนี่ยจะอยู่แค่ 165 เซนติเมตร แต่ว่าผมสูง 175 เซนติเมตรนะครับ ก็เลยนอนไม่สบาย นอนแล้วติด จริงๆ ผมไม่ค่อยอยากถอดชิ้นส่วนออกจากตัวรถเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นภาระในเรื่องของการเก็บ แต่ว่าถ้าอยากจะ ออกทริปนะครับ แล้วนอนในรถเนี่ยมันก็ต้องยอม ก็เลยตั้งโจทย์ให้ตัวเองไว้ว่าจะต้องถอดชิ้นส่วนอุปกรณ์ออกจากรถให้น้อยที่สุด เพื่อไม่ให้เป็นภาระในเรื่องของการเก็บนะครับ เพราะว่าถ้าเราถอดออกไปเนี่ยเก็บไม่ดีเนี่ยมันอาจจะเสียหายหรือว่ามันอาจจะหายได้ และเมื่อทำแล้วจะต้องสามารถนั่งโดยสารในตำแหน่งเบาะนั่งปกติได้ 3-4 ที่นั่งโดยที่ไม่ต้องยกชุดพื้นเข้าๆออกๆ ก็คือถ้าจะนั่ง 3-4 คนเนี่ยกางเบาะนะครับแล้วนั่งได้เลย ชุดพื้นก็ยังวางอยู่ในรถแบบนี้นะครับ แต่อาจจะมีการปรับรูปแบบอะไรเล็กน้อย ชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่ผมถอดออกไปก็จะมีแค่เบาะแถวที่ 2 ผมเลือกที่จะถอดเบาะแค่ตัวเดียว คิดว่าถอดเบาะตัวเดียวเนี่ยนอนได้แล้วพอแล้วนะครับ2คนก็นอนได้นะครับ แล้วก็จะมีฝาปิดนะครับกล่องเก็บของท้ายรถที่ถอดออกไป แผ่นปิดพื้นด้านหลังสองข้างนะครับเป็นแผ่นปิดพื้นเล็กๆ2ชิ้นที่ถอดออกไปมีแค่นี้นะครับรูปแบบของพื้นที่นอนที่ทำออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งประกอบด้วย3ส่วนหลักๆก็คือกล่องรับพื้นด้านหน้า กล่องรับพื้นด้านหลังนะครับแล้วก็ส่วนของพื้นที่นอนส่วนกลางตรงนี้นะครับ3ส่วน5ชิ้นด้วยกันกล่องรับพื้นเนี่ยจะมี2ชิ้นนะครับด้านหน้าเนี่ยมีกล่องรับพื้น2ชิ้นกล่องรับพื้นด้านหลัง1ชิ้น พื้นที่นอนเนี่ยแบ่งเป็น2ชิ้นนะครับ จะประกอบด้วย3ส่วน5ชิ้น รูปแบบของพื้นที่นอนที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยก็จะ มีรูปแบบนะครับคล้ายๆกันกับปาเจโร่หลายๆคันที่เขาทำกันมาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าผมก็จะปรับเปลี่ยนรูปแบบให้มันตอบโจทย์กับ ที่ผมต้องการถ้าเป็นรูปแบบแบบที่เห็นกันเนี่ยถ้าเขาถอดเบาะแถวที่2ออกทั้ง2ตัวนะครับกล่องรับพื้นด้านหน้าก็จะเป็นแบบชิ้นเดียวเลยนะครับ เต็มพื้นที่นะครับ แต่ทีนี้ของผมเนี่ยเมื่อเลือกที่จะถอดเบาะแถวที่2ออกตัวเดียวนะครับกล่องรับพื้นด้านหน้าผมก็เลยต้องทำเป็น2ชิ้นแบบนี้ นะครับก็คือเป็นกล่องรับพื้นชิ้นใหญ่ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะได้ กล่องเก็บของนะครับที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บอุปกรณ์เครื่องนอนได้เลยนะครับที่กล่องนี้ ผมทำเป็นแบบ ฝาปิดนะครับแบบยกปิดเปิดแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ ส่วนกล่องเล็กนี้เก็บของได้เหมือนกันนะครับก็เป็นช่องเล็กๆตัวนี้ อาจจะวางพวกปลั๊กไฟหรือว่าอุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์ นะครับอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับของใช้เล็กๆน้อยๆก็สามารถเก็บที่ช่องนี้ได้ นี่ก็จะเป็นกล่องรับพื้นด้านหน้านะครับ สำหรับกล่องรับพื้นด้านหลังอย่างที่บอกไปว่า ผมไม่ต้องการที่จะถอดกล่องเก็บของท้ายรถนะครับที่ติดมากับรถเนี่ยออกผมก็เลยทำเป็นกล่องนะครับเป็นกล่องไม้ครอบทับลงไปเพื่อใช้ในการรับพื้นและ ก็ยังคงสามารถที่จะเก็บของได้อยู่ นะครับโดยทำเป็นฝาเปิด นะครับเป็นการยกเปิดแบบนี้นะฮะยกเปิดแบบง่ายๆนะครับ จะเก็บของได้เหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ว่าด้วยความสูงนะครับของตัวไม้เนี่ยกล่องไม้ที่เราครอบลงไปเนี่ยมันก็จะได้ความสูงของพื้นที่เก็บของเพิ่มขึ้นด้วยเพียงแต่ว่า ไอ้รูปแบบหรือว่าช่องเก็บของเนี่ยมันก็จะเป็นแพทเทิร์นเดิมของตัวกล่องนะฮะเก็บของที่ติดมากับรถอยู่แล้วถ้าใครทำเป็นกล่องไม้นะครับถอดตัวนี้ออกแล้วทำเป็นกล่องไม้ทั้งชุดเนี่ย ก็จะสามารถที่จะกำหนดช่องเก็บของหรือว่ารูปแบบของช่องเก็บของได้นะครับตามที่ต้องการแต่ผมรู้สึกว่าแค่นี้ก็เก็บของได้เหมือนกัน ก็แค่นี้พอแล้วนะครับ ช่องว่างที่เห็นเนี่ยครับคือ ตั้งใจนะครับที่จะเว้นช่องไม่ให้ตัว ขอบไม้เนี่ยมันวางอยู่บนตัวกล่องนะฮะซึ่งมันเป็นพลาสติกเนี่ยโดยตรงนะครับคือไม่ให้ตัวกล่องเนี่ยรับน้ำหนักเวลาผมขึ้นไปนั่งหรือขึ้นไปนอนนะครับกลัวกล่องมันจะแตก ส่วนพื้นที่ด้านข้างนะครับตรงนี้ด้านหลังเนี่ยทั้งสองข้างนะครับ จริงๆเนี่ย หลายๆคันเขาก็จะตีเป็นตู้เก็บของเล็กๆกันนะครับทั้งพื้นที่นะครับตรงนี้แล้วตัวซุ้มล้ออาจจะทำเป็นตู้ครอบไป นะครับเพื่อที่จะเป็นตู้เก็บของแต่ว่าผมต้องการแค่นี้ ต้องการแค่พื้นที่นอนจริงๆก็เลยปล่อยพื้นที่ตรงนี้ไว้โล่งๆนะครับทำแค่ตัวแผ่นพื้นนะครับปูพื้นไว้วางของแค่นั้นนะครับ สำหรับระยะที่ได้ ในส่วนนี้นะครับฝั่งนี้ฝั่งขวานี้นะครับ ไม่ได้ถอดเบาะแถวที่2เนี่ยก็คือได้ระยะ165เซนเหมือนเดิม แต่ว่าฝั่งนี้นะครับเมื่อถอดเบาะแถวที่2แล้วเนี่ยระยะที่ได้เนี่ยนะฮะจะอยู่ที่205เซนติเมตรหรือว่าตีซะว่า2เมตรเต็มๆนะครับ การนั่งโดยสารนะครับ อย่างที่บอกว่า ต้องสามารถที่จะนั่ง 3-4 คนได้ ในตำแหน่งเบาะนั่งปกตินะครับโดยที่ไม่ต้องยกชุดพื้นที่นอนเนี่ยเข้าๆออกๆถ้าต้องการที่จะนั่ง3คนนะครับคือ2คนเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนั่งได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามีสมาชิกเพิ่มนะครับอยากนั่งอีกคนนึง ยกพื้นนะครับ ด้านขวานะครับขึ้นมาซ้อนนะครับแบบนี้ ก็สามารถที่จะยกเบาะแถวที่3ขึ้นและนั่ง3คนได้ถ้าต้องการจะนั่ง4คน นะครับก็ยก กล่องรับพื้นด้านหน้ากล่องเล็กตัวนี้ออกหาที่วางนะครับตามสะดวกเลยว่าจะวางไว้ตรงไหนนะครับก็ไม่ได้กินพื้นที่อะไรมากเป็นกล่องเล็กๆพอยกกล่องรับพื้นด้านหน้าออกนะครับ ก็จะกางเบาะแถวที่2ออกได้แบบนี้ ตอนนี้ก็นั่งได้4คน แค่นี้ก็สามารถที่จะนั่งกันได้4คนนะครับในตำแหน่งที่นั่งปกติ แล้วพื้นที่ด้านซ้ายฝั่งนี้นะครับก็สามารถที่จะวางสัมภาระวางของได้เต็มที่เลยทั้ง พื้นที่ด้านข้างและพื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะฮะก็วางของได้พอสมควรเลยนะครับถ้าไปออกทริปนะครับไปกันเป็นกลุ่มเนี่ย4คนนะครับก็นั่งกันได้สบายๆวางของได้เต็มที่ ไปถึงที่นะครับก็นอนในรถ2คน นอนในเต็นท์2คนนะครับก็ถือว่าลงตัวการ DIY ครั้งนี้นะครับผมต้องขอบคุณผู้สนับสนุนเครื่องมือนะครับ IMAX Power 2 ที่ส่งมาให้ทั้งโต๊ะเลื่อยวงเดือน 10 นิ้ว ที่ทำให้การตัดการซอยไม้ของผมสะดวกมาก ส่งมาให้ทั้งสว่านไร้สายไขควงกระแทกไร้สายและตัวบล็อกแบตซึ่งทั้ง3ตัวนี้ทำให้การเจาะไม้ของผมนะครับไม่ต้องคอยเปลี่ยนหัวไปมาเลยตัวหนึ่งผมใช้เจาะนำอีกตัวหนึ่งใช้คว้านรูและอีกตัวหนึ่งใช้ในการยิงขันสกรูนะครับส่งตัว trimmer มาให้ด้วยที่ใช้ในการลบมุมไม้เซาะร่องงานไม้ทำให้การเจาะทำมือเปิดฝาปิดกล่องเก็บของทำได้ง่ายมากๆจะเห็นว่าเครื่องมือทั้งหมดเป็นแบบไร้สายทำให้การทำงานคล่องตัวมากเพราะว่าไม่ต้องคอยเสียบปลั๊กถ้าใครสนใจชุดเครื่องมือแบบนี้ผมลงลิงก์นะครับช่องทางสั่งซื้อและราคาไว้ให้ใต้วิดีโอนี้แล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ